เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในห้องเรียนยุคนี้ มันถึงดูไม่ค่อยน่าตื่นเต้นสำหรับเด็กรุ่นใหม่เท่าไหร่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ห้องเรียนวิทย์ในฝันที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบเต็มๆเนี่ย หน้าตาจริง ๆ มันเป็นยังไง แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงกัน ต้นตอของเรื่องทั้งหมด มันอาจจะเริ่มจากตรงนี้เลยครับ เสียงสะท้อนตรงๆจากนักเรียนเลย ที่รู้สึกว่าการนั่งฟังบรรยายแบบเดิมๆ มันไม่ work อีกต่อไปแล้ว ซึ่งความเบื่อหน่ายเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆนะครับ แต่มันเป็นสัญญาณเตือนเลยว่า เราอาจจะกำลังพลาดโอกาสสำคัญในการสร้างนักวิทยาศาสตร์ และนักคิดรุ่นต่อไป คือปัญหามันลึกซึ้งกว่าแค่ความเบื่อนะครับ แต่มันคือความไม่ match กันอย่างแรงเลย ลองนึกภาพตามนะครับ โลกข้างนอกห้องเรียนเนี่ยมีแต่คอนเทนต์เร็วๆ มีการโต้ตอบตลอดเวลา แต่ในห้องเรียนเรากลับยังคาดหวังให้นักเรียนนั่งนิ่งๆ ฟังบรรยายเป็นชั่วโมงชั่วโมง เนี่ยแหละครับ คือช่องว่างที่นับวันมันยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ เขามีศัพท์เรียกปรากฏการณ์นี้ด้วยนะครับ คือความแตกต่างระหว่าง Digital Immigrants ซึ่งก็คือกลุ่มคุณครูส่วนใหญ่ กับ Digital Natives ที่เป็นนักเรียนของเราในยุคนี้ มันเหมือนกับให้คนที่ถนัดอ่านแผนที่กระดาษ มาสอนคนที่ใช้ GPS นำทางมาตั้งแต่จำความได้เลย คำถามคือ แล้วเราจะทำยังไงให้คน2 generation นี้ เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันได้อย่างมีความสุขล่ะครับ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองและปรัชญาการศึกษากันใหม่ทั้งหมดเลย เราต้องเปลี่ยนจากการเรียนรู้แบบเชิงรับ ที่นักเรียนเป็นเหมือนแก้วเปล่า รอให้คนมาเติมความรู้ให้ ไปสู่การเรียนรู้แบบเชิงรุก ที่นักเรียนได้เป็นคนสร้างความรู้ขึ้นมาด้วยตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ แทนที่จะนั่งฟังครูอธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงเฉยๆ ก็เปลี่ยนมาเป็นการทดลองปล่อยของจากที่สูงด้วยตัวเองเลย แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง เอาละครับ และนี่คือ 3 แนวทางหลักๆ ที่จะมาพลิกโฉมห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเรา ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรามาเจาะลึกไปทีละข้อกันเลยครับ มาเริ่มกันที่กุญแจดอกแรกที่จะไขประตูไปสู่ห้องเรียนแห่งอนาคตกันเลยครับ นั่นก็คือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริงนั่นเอง แนวคิดนี้มีชื่อเรียกเท่ๆว่า Project Based Learning หรือ PBL ครับ แต่หัวใจของมันง่ายมากๆเลย คือแทนที่จะเรียนเรื่องพืชจากในตำรา ก็เปลี่ยนมาเป็นการลงมือปลูกผักสวนครัวในโรงเรียนกันจริง ๆ เลยดีกว่า มันคือการเปลี่ยนโจทย์จากจงจำให้เป็นจงทำครับ และโปรเจกต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ ดูตัวอย่างบนสไลด์นี่สิครับ แค่การทำกังหันลมหลากสีง่าย ๆ แบบนี้ ก็กลายเป็นบทเรียนภาคปฏิบัติที่สนุกสุดๆ เกี่ยวกับพลังงานลม และการเคลื่อนที่ได้แล้ว หรืออาจจะเป็นกิจกรรมสนุกๆ อย่างใน list นี้ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรือพลังหนังยาง โคมไฟลาวา หรือขวดสายรุ้ง กิจกรรมพวกนี้แหละครับ ที่จะเปลี่ยนหลักการวิทยาศาสตร์ที่เคยดูเป็นนามธรรม ให้กลายเป็นประสบการณ์จริงที่จับต้องได้และน่าจดจำ ซึ่งมันไม่แค่ทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้นนะครับ แต่ยังจุดประกายความรักในวิชาวิทยาศาสตร์ให้พวกเขาด้วย ทีเนี้ยการลงมือทำคนเดียวก็ว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราเอามาบวกกับการทำงานเป็นทีมล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นี่คือแนวทางที่ 2 ของเราครับ สิ่งนี้เรียกว่าการเรียนรู้แบบร่วมมือครับ นึกภาพเหมือนเรากำลังฟอร์มทีมซูเปอร์ฮีโร่ในห้องเรียนเลย ที่แต่ละคนอาจจะเก่งไม่เหมือนกัน แต่ต้องเอาความสามารถของตัวเองมารวมพลังกัน เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ที่สำคัญก็คือ ความสำเร็จของคนหนึ่ง ก็คือความสำเร็จของทั้งทีมนั่นเอง แล้วมัน work จริงไหม มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒยืนยันเลยครับว่าได้ผลจริง ลองดูประโยชน์ที่ list ไว้สิครับ ทั้งทักษะการสื่อสาร การแก้ปัญหา และที่น่าสนใจมากคือ นักเรียนกล้าที่จะจับอุปกรณ์ในห้องแลบมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลโดยตรงให้พวกเขามีทัศนคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์มากขึ้นไปอีกครับ และแล้วก็มาถึงตัวช่วยสุดท้ายครับ ที่จะมาอัปเกรดการเรียนรู้ทั้งสองแบบที่เราคุยกันไป ให้มันก้าวกระโดดไปอีกขั้น นั่นก็คือเทคโนโลยีนั่นเอง ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ระหว่างการเรียนเรื่องการแบ่งเซลล์จากภาพวาดนิ่งๆ ในหนังสือ กับการดูแอนิเมชันที่แสดงให้เห็นทุกขั้นตอนอย่างละเอียด แบบไหนจะเข้าใจง่ายกว่ากันล่ะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นวิดีโออยู่แล้ว เพราะมันเปลี่ยนเรื่องที่ซับซ้อนให้เราเห็นภาพเคลื่อนไหวได้จริง ๆ แต่ที่มันล้ำไปกว่านั้นอีกคือ เทคโนโลยีที่เรียกว่า augmented reality หรือ AR ครับ พูดง่ายๆก็คืออารมณ์คล้ายๆเกม Pokemon Go ที่เราเคยเล่นกันนั่นแหละครับ แต่คราวนี้เราไม่ได้จับโปเกมอนนะ แต่เราสามารถยกโมเดลหัวใจ 3 มิติ หรือระบบสุริยะทั้งระบบมาวางไว้บนโต๊ะเรียนของเราได้เลย แน่นอนครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อจำกัด อย่างที่เห็นในตารางนี้เลย ข้อดีคือมันทำให้เรื่องที่ปกติมองไม่เห็น อย่างโครงสร้างโมเลกุล กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องค่าใช้จ่ายและอุปกรณ์ที่ต้องใช้ แต่ถึงจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง ศักยภาพของ AR ในการปฏิวัติการศึกษานี่ โอ้โห บอกเลยว่ามหาศาลครับ และตัวเลขนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ งานวิจัยล่าสุดสดๆ ร้อนๆ ปี 2024 จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบว่าการใช้สื่อการเรียนรู้แบบ AR ช่วยให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อน เพิ่มขึ้นถึง 51.12%เกินครึ่งเลยนะครับ นั่นหมายความว่านักเรียนเกือบครึ่งห้องที่ไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้มาก่อน สามารถเข้าใจได้อย่างทะลุปรุโปร่งได้ด้วยเทคโนโลยีนี้เลย ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่การทำให้ชั่วโมงวิทยาศาสตร์สนุกขึ้นเฉยๆนะ แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งและสำคัญกว่านั้นมากๆ เพราะการเรียนรู้แบบใหม่นี้กำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ครับ ซึ่งทักษะใน list นี้แหละ คือ skill ติดตัวที่สำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้นักเรียนของเราเติบโตและประสบความสำเร็จได้ในโลกอนาคตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เป้าหมายสูงสุดของเราจริง ๆ ก็คือการสร้างนักเรียนที่ไม่ได้มีแค่ความรู้ในตำรา แต่สามารถนำความรู้นั้นไปใช้แก้ปัญหาจริง ๆ สร้างการเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งความเป็นจริงได้ครับ คำถามสุดท้ายนี้ เลยอาจจะไม่ได้มีไว้สำหรับคุณครูอย่างเดียวนะครับ แต่สำหรับพวกเราทุกคนเลย ว่าเราจะช่วยกันเปลี่ยนห้องเรียน ให้กลายเป็นพื้นที่ที่นักเรียนทุกคน ไม่ได้เป็นแค่ผู้เรียนวิทยาศาสตร์ แต่ได้กลายเป็นผู้ลงมือทำวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเองได้อย่างไร เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างอนาคตที่แท้จริงครับ